สกายเราจะไปไหนกันคะ อ้าวไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวค่ะ โอเค ไปเลย เราจะพาทุกคนไปกินข้าวก่อนนะคะ เติมพลังนะคะ แล้วเรากินเสร็จเราก็จะไปเล่นค่ะ ไปเล่นน้ำ อร่อยไหมคะ สุดยอดเลยครับ ไหนไหนไหนดูไกด์มั่งไกด์มั่งไกด์โชว์มั่ง เอาไกด์โชว์ถือค่ะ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  เอ๊ะเอาโชว์หน่อย อร่อยไหมอร่อยไหม นี่กินข้าวให้อิ่มก่อนเนาะไปเล่นใช่ไหมเล่นฉายน้ำนะโอเคกินข้าวดีกว่า ฮัลโหลกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปทำอะไรดีไปทำอะไรดี โอ้เราจะไปนั่งกระเช้ากันนะคะทุกคน นี่เลย นี่คือเส้นทางนะคะ เส้นทางเดินขึ้นไปนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนสวนน้ำนะคะที่เราเล่นไปช่วงรอบบ่ายนะคะ สวนน้ำ กว้างใหญ่มากค่ะทุกคน นี่ เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นกระเช้านะ
เราก็ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้เหนื่อยไหมคะกายไม่เหนื่อยอะคะทำไมไม่เหนื่อยจังเลยรู้สึกว่าขึ้นเนินมาแล้ว มาแล้ว คนเปิดกระเช้ามาให้เราแล้ว เราไปยืนรอเลย
โอ้เรามาประเดิมเลยนะคะ นี่กิจกรรมสำหรับวันนี้ที่เราจะไปตะลุยกันนะคะทุกคน เล่นอะไรบ้างคะไกด์ เอาไหนก่อนคะ เอานี้โอเค นี่โอเค โอเคพร้อมไหมพร้อมไหม โอเคเล่นทุกอย่างเลยเนาะ มาแล้วกระเช้ามาแล้ว
ไปนู่นเลยเจ็บไปนู่น
รีบจับปั่นข้าวหนีเลยอ่ะ เอ้ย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  เดี๋ยวก่อนนะคะ ยาฮู จ้าเอ จ้าเอก่อน
ไปพร้อมกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปอันนี้นะคะทุกคน เราจะไปนั่งอันนี้นะ ตื่นเต้นไหมคะ พร้อมไหมคะ ไปแล้ว โอ้ ตื่นเต้นจังเลย อ่ะดึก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  เอ้ย bye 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 แม่หน่อยค่ะ กายกายทำอะไร กายโอ้ทุกคนขับรถดิแบทแมนนะคะตอนนี้แบทแมนกำลังขับรถอยู่นะโอ้ ปั่นข้าวตื่นเต้นไหมคะเอาตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ขับรถดีๆนะคะ ใกล้ถึงหรือยังคะ โอ้โห แรงเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเร็วโอ้ อะไรนะคะ เหมือนกันเลยนี่ไง ถึงแล้วค่ะสนุกไหมคะ โอ้ตื่นเต้น โอ้อยากเอาอีกพอแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นบ้างเดี๋ยวมันไม่ทันเวลานะคะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะคะรอก่อนนะคะ
มือแอบมือแอบมือแอบแหมพี่เปิดให้ ไป
โอเค
เดินลงดี
ขอบคุณค่ะ นี่เราพาทุกคนมาดู นก นี่ค่ะทุกคนในส่วนของรีสอร์ทนะคะก็จะมีนกให้เราดูด้วยนะ นกอะไรคะ นกกระจิบ <laughs> นกแก้วนี่ น่ารักจังเลย กินอะไรคะ โอ้กุ๊ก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  เขาจะกัดหรือเปล่า อ้าว เดี๋ยวพ่อจะยื่นให้ดูนะ
แค่นั้นแหละ
อิบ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  สรุปว่าลิงหรือว่าอะไรเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เอามาแล้วเขามาแล้ว เขาจะกินแล้ว โอ้ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ เขาปิดแล้วมั้ง เอ๊
ตัวใหญ่มาแล้ว
ครับ บริเวณนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นสวนนะคะสวนแล้วก็ให้มาถ่ายรูปกันนะนี่น่ารักมากๆเลยดูสิ ที่นี่นะกว้างมากๆเลยเหมาะสำหรับครอบครัวจริงๆนะคะ เขาใหญ่แฟนตาซี สวยไหมคะ พี่ฉีดน้ำ นู่นไปหาป้ามิกแล้ว ฟังเมงโก้เห็นไหม เห็นฟังเมงโก้ไหม พื้นที่กว้างมาก บรรยากาศดีสุดๆเลย เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยค่ะ นี่ เป็นจุดถ่ายรูปเนาะ จุดถ่ายรูป ไกด์กระโดดเลยฮึบ อะตึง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  ตึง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  ตึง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  ป้าขึ้นบันไดไปแล้วนู่นน่ะ ไปเล่นอะไรกันต่อคะ ไวกิ้งใช่ไหม มันอันตรายเกินไป ไวกิ้งมันอันตรายเกินไปสำหรับเด็กนะ เนี่ย โอ้ ไม่เอาอันนี้ไม่ไหว ไปเล่นอะไรเล่นรถเหรอ โอเคโอเค เอ้ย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  เหมือนฝืดเลย โอ้ แรงแรง เดี๋ยวมันแรง เออ ไปแล้ว แรงมากเลยเนาะ อ้าว บังคับได้คนเดียวนะคะ รถอะไรเนี่ยกาย รถเท่กายบอกรถเท่ แรงเปล่าไม่รู้ แรงไหมกาย เอาไปนั่งรอก่อนไปนั่งรอก่อนค่ะ โอ้แรงพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วครับ แรงแรงแรงกายนั่งดีๆกายเอาขาลงมา เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแรงแรงมาแล้วไปแล้ว ไปเลยไปเลย โอ้แรงแข่งกันแล้วนะ ไปก่อนเลย จะแซงจะแซง เดี๋ยวเราไปด้วยเราขอไปด้วยนะ
มันขับเอง
โอ้ จับแน่นๆนะคะ บ๊ายบายกล้องหน่อยเดี๋ยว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  ผ่านไหมผ่านไหม มาแล้ว ป๋ามาแล้วนู่นนู่นนู่นโอ้แรงมากเลย นี่ วันหยุดใครไม่รู้ไปไหนนะ มาเที่ยวเขาใหญ่แฟนตาซี มีของเล่นให้เล่นเยอะเลย มาแล้ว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 บ๊ายบาย ข้างหน้าค่ะ
ขวัญข้าวไม่อยู่
ขวัญข้าวไม่อยู่ขวัญข้าวไปไหนคะ
ขวัญข้าวไปขวัญข้าวร้องไห้
ขวัญข้าวร้องไห้เหรอคะ
ขวัญข้าวร้องไห้ไปเล่นสาดน้ำก่อนแล้ว
อ๋อเจ็บจับแน่นๆนะลูก
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไกด์แม่มาแล้วอยู่นี่ไหน
เย้